ช่วงอร่อยติดปากของเราในวันนี้นะคะมิวก็เลยมีร้านร้านหนึ่งมานำเสนอค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแบบเดลิเวอรี่ค่ะพี่แบงค์เขาบอกว่าส่งตรงถึงหน้าบ้าน
อา
เปิดขายมา 4 ปีแล้วจะอร่อยขนาดไหนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะไปกันที่ร้านทองลิศคลับนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดค่ะที่ตั้งอยู่ริมทาง บ้านไผ่หมู่ 8 ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะเขาก็เป็นนี่แหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบร้านเล็กๆ มุงด้วยสังกะสีนะคะ แต่ว่าในร้านนะคะเต็มไปด้วยลูกค้าทั้งขาจรแล้วก็ขาประจำค่ะ ที่แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนกันแบบไม่ขาดสายเลยค่ะ
โอ้โฮ
โดยเฉพาะในช่วงเที่ยงนะคะเขาก็จะมีลูกค้าไงจากหน่วยงานอบต แล้วก็ลูกค้าจากทั้งในแล้วก็ต่างตำบลนะคะมาซื้อกันเพียบเลยค่ะพี่แบงค์
ครับ
ซึ่งเมนูเด็ดของทางร้านนะคะที่ใครมาก็ต้องสั่งไปทานก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลค่ะ แล้วก็เย็นตาโฟต้มยำทะเล
โอ้โฮ
เครื่องที่เห็นแบบนี้เลยค่ะ แบบแน่นๆ จุกๆ ถูกใจสายกินแน่นอนค่ะ
ครับ
ที่สำคัญเรื่องรสชาติไม่ต้องบอกนะคะเขาบอกว่าอร่อยแทบจะไม่ต้องปรุงเลยล่ะค่ะพี่แบงค์
<chuckles> ก็ดูดิครับสีสันจัดจ้านน่าทานขนาดนี้นะครับ
สีสันเป็นไงน่ากินนะคะ รวมไปถึงวัตถุดิบที่เขาใช้นะคะ เขาบอกว่าคัดสรรมาเป็นอย่างดีค่ะ แต่ขายในราคาเพียงแค่ 25-35บาทเท่านั้นค่ะพี่แบงค์
อื้อฮือ หมึกใหญ่ๆกุ้งคำโตๆนี่
นี่ใช่ค่ะ ทะเลด้วยไงราคานี้หายากมากนะคะ
ครับ อันนี้เป็นทะเลที่ไหนครับชะอำหรือว่าหัวหินคะ
สุรินทร์ค่ะสุรินทร์ค่ะสุรินทร์ใช่แล้วค่ะ
อ๋อสุรินทร์นะคะอ๋อ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีน้ำปั่นแล้วก็น้ำแบบว่าหวานๆเย็นๆให้ชื่นใจได้เลือกสั่งกันอีกด้วยนะคะ
ครับ
อร่อยแบบนี้แล้วค่ะก็ต้องไปสอบถามคุณทองฤทธิ์หวังผลนะคะอายุ 49 ปีเจ้าของร้านค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพหลักของเขาคือการทำนาค่ะพี่แบงค์
อ้าวแล้วทำไมไม่ทำล่ะคะ
ช่วงนี้ไงก็เลยแบบหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอาชีพเสริมก็คือขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำปั่นนี่แหละค่ะเขาชื่อคุณทองฤทธิ์ก็เลยตั้งร้านว่าทองฤทธิ์ขับนั่นเองค่ะพี่แบงค์
อ๋อภัยแล้งภัยแล้งด้วยครับ อื้อฮือชื่อเป็นมงคล
เป็นมงคลเปิดขายมา
อา
3 ปีแล้วนะคะ ตอนแรกเขาบอกว่าขายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีลูกค้าด้วยนะคะ แต่หลังจากที่มีคนมาลองกินมาลองรับประทานปรากฏว่าติดใจ
ครับ อา
แล้วทีนี้ก็เกิดการบอกต่อแบบปากต่อปากจนในที่สุดขายดิบขายดีเลยค่ะพี่แบงค์
โอ้โฮ
อาชีพเสริมของเขานะครับเขาบอกว่าเปิดขายมา 4 ปีแล้วด้วยนะคะ
ครับแล้วตอนนี้นาก็คงไม่ทำแล้วครับถ้าขายดีเสียขนาดนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ละวันนะคะเขาบอกว่ามีรายได้เพิ่มวันละ 500-700 บาทด้วยนะ แต่ช่วงนี้เจอวิกฤตไวรัสไงโควิด -19 ก็เลยขายแบบ
ครับ
Delivery กันไปก่อนนะคะลูกค้าก็สามารถโทรไปสั่งก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ
อื้อฮือ
หากว่าสั่ง 3-5 ถุงขึ้นไปนี่
ครับ
ส่งฟรีส่งตรงถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ
จริงเปล่า
จริงค่ะ
น้องมิวยกโทรศัพท์เลยสั่งมา5ถุงเลย
เขาจะมาส่งไหมพี่แบงค์สุรินทร์มาพัฒนาการเราเนี่ย
<laughs> มาถึงปุ๊บนะยาบูดพอดีนะครับกว่าจะเดินทางมาถึงนะครับ
บูดพอดีนะคะเขาบอกว่าเคยมีคนบอกว่ารสชาติอร่อยถึงขั้นโทรไปสั่ง 50 ถุงด้วยกันค่ะพี่แบงค์
โอ้โฮ
คิดดูอร่อยขนาดไหนล่ะคะ
ครับ แสดงว่าแซ่บแล้วก็จัดจ้านจริงแล้วก็ราคาถูกแล้วเพราะถ้าเราดูนะฮะจากที่อยู่ในถ้วยเนี่ยใช้วัตถุดิบชั้นดีหมึกก็ตัวใหญ่ๆกุ้งก็ตัวใหญ่ๆฮะและการปรุงเนี่ยสีสันจัดจ้านนะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะขายดีนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดครับเรื่องของการ์ดห้ามตกนะฮะก็ควรใส่แมสกันนิดหนึ่งเนาะคนที่จะไปซื้อก็สวมใส่แมสนิดหนึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็ใส่แมสนิดหนึ่งฮะ
แน่นอนนะคะ อืม ค่ะ อืม อืม อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ฮะแล้วก็อาจจะมีเจลล้างมือหรือว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเอาไว้บริการ
เออตั้งเอาไว้ไง
ในร้านนิดหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ